นี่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 ดูดูดูนี่ครับ ตัวเกมจืดไหมโอ้โห แม่งยังกระหนังยุค 90 นะฮะ สีสันนี่โอ้โห อะไรครับเนี่ยเดี๋ยวเราลอง setting ตรงนี้ครับ เราเปิดที่ Display ฮะ เร่ง Brightness หน่อย แล้วก็เร่ง Saturation ฮะ เร่งมาเร่งมาเร่งมา เดี๋ยวเราลองไปดูครับ นี่ โอ้โหอย่างกับโลกอนาคต สีสันสดใสสวยงามจริง ๆ เลย
Wanna ride with me, catch a vibe with me, go get out with me, yeah. Shawty, I'm a riding G, I'm a dime piece, I'm a ride.
เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel E.G.S X1 ครับ ตอนนี้อยู่ที่หน้า Desktop สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ หลังจากที่หายไปนานมากครับสำหรับโปรเจกต์ GTA IV สอนลง ENB นะครับ คือว่าช่วงนี้เนี่ยนะฮะติด GTA V ออนไลน์ครับ จะเห็นว่าผมลงออนไลน์หลายคลิปเลยนะ คลิปพวก GTA IV หรือ GTA San Mod เนี่ยนะครับก็อาจจะน้อยลงไปนิดหนึ่ง แต่ว่าคราวนี้เนี่ยกลับมาแล้วครับ การสอนลง ENB GTA IV for Low PC ครับสำหรับคอมสเปคต่ำ 2020 ต้องเน้นว่า 2020 ครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมคอนเซปต์ของ ENB ตัวนี้หนึ่งเลยคือลงง่ายมาก จริงๆเนี่ย ENB ภาพสวยเนี่ยนะครับมันไม่ต้องมีอะไรมากมายเลยเพียงแค่เราปรับ setting สีให้มันดีขึ้นเนี่ยเกมก็สวยได้แล้วนะหลายๆคนอาจจะสนใจใช่ไหมว่าเป็นยังไง โอเคครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปรับชมกันเลยครับ แต่ก่อนจะรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอันดับแรกนะครับให้คุณผู้ชมกดที่ลิงก์ด้านล่างครับดาวน์โหลด mod กันก่อนนะครับพอดาวน์โหลดเสร็จนะครับเราก็จะได้ ENB ตัวนี้ครับชื่อว่า ENB GTA IV for Low PC 2020 นะครับแล้วก็แตกไฟล์ออกมาเลยนะครับผมจะสอนทีละขั้นตอนเลยนะคุณผู้ชมก็จะได้เข้าใจได้ง่ายนะครับผมเราก็ใส่ password ไปนะครับแล้วก็แตกไฟล์เสร็จจะได้ไฟล์นี้นะครับขนาดมันเล็กมากนะครับผมบีบอัดแล้วเนี่ยคือขนาดมันเล็กนิดเดียวเองนะในไฟล์มีแค่นี้เองซึ่งผมได้เขียนรายละเอียดไว้หมดแล้วว่าจะต้องเอาไฟล์ไหนไปลงตรงไหนบ้างผมก็เรียงลำดับไว้ด้วยนะเผื่อหลายๆคนไม่เข้าใจแบบอันดับแรกให้ลงอันนี้อันดับที่ 2 ให้ลงในนี้นะครับมันง่ายมากๆนะต่อไปให้เราเอาตัวเกมของเราขึ้นมานะครับอันนี้เนี่ยเราได้ทำการทดสอบแล้วนะว่า ENB เราเป็นยังไงนะครับมันลงง่ายหรือว่าอะไรยังไงนะครับก่อนที่จะนำมาทำคลิปนะครับทีนี้เรามาดูไฟล์แรกกันก่อนเราก็ไปที่ Common นะครับแล้วก็เข้ามาใน Common แล้วก็ Data ครับแล้วก็ลากไฟล์นี้ลงไปเลยนะครับซึ่งผมลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะผมลงไปแล้วนะ Visual Setting ครับลงแล้วเรียบร้อยนะครับต่อไปครับพอลงไฟล์นี้เสร็จเราไปดูอีกไฟล์หนึ่งครับแล้วก็เข้าไปที่ PC/data ครับแล้วก็ดูนี่ PC อยู่นี่แล้วก็ไปที่ Data นะครับผม Data ก็นำไฟล์ทั้งหมดนี้ลากลงไปเลยนะครับเห็นไหมว่าผมลากลงไปแล้วไฟล์จะอยู่ที่นี่เลยนะครับผมลากแล้วเรียบร้อยนะทีนี้เราก็ copy ไฟล์ตัวนี้ลากลงไปเลยนะครับผมพอลากเสร็จไฟล์ก็จะอยู่ในนี้ทั้งหมดแล้วนะครับทีนี้ก็ปิดไปดูในตัวเกมได้เลยนะครับเสร็จแล้วครับวิธีการลง ENB ครับเดี๋ยวเราไปดูว่าวิธีการ setting ENB ปรับสีให้สวยมันทำยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็อยู่ในเกม GTA IV แล้วนะครับผมโอ้โหสุดยอดครับนี่คือการ setting ของผมนะฮะ ENB เนี่ยมันแทบจะไม่มีเลยเราจะใช้การ setting เข้ามาช่วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ลง ENB ตัวนั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถเปิดค่า setting ตรงนี้ได้ครับอยากเห็นไหมครับว่าทำไมสีสันมันถึงสวยสดงดงามขนาดนี้เดี๋ยวเราไปดูครับเราเข้าไปที่ Display ครับหัวข้อนี้เลยนะฮะนี่ครับมันจะขึ้นแบบนี้มาให้นะครับ3แถวแบบนี้นะครับปกติแล้วเนี่ยมันจะไม่มีนะครับผมในส่วนของ Display นะฮะมันจะไม่มีให้ปรับแบบนี้นะครับแต่พอเราลง Visual Setting อะไรแล้วเนี่ยมันถึงจะมีขึ้นแบบนี้ครับแล้วก็เร่งไปให้สุดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นความสว่างความเข้ม แล้วก็สีสันฉูดฉาดเนี่ยนะครับอันนี้เราเร่งเต็มให้หมดเลยนะฮะเราสามารถ custom ได้เลยตามใจชอบครับอยากได้สว่างน้อยสว่างมากเข้มน้อยเข้มมากเราเลือกได้เลยอยากได้สีสันสดใสหรือจืดชืดนะฮะเราสามารถเลือกได้เลยแต่พอปรับสุดๆแล้วก็จะสวยงามแบบนี้แหละนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูด้านนอกกันนะครับว่าพอถึงบรรยากาศด้านนอกแล้วมันจะทำสีสันออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้โห อย่างกับหนังคนละม้วนเลยฮะลองไปเทียบได้เลยนะฮะสำหรับตัวเกมต้นฉบับนะครับว่าสีสันเนี่ยแปลกตาแปลกใจจริงๆนะครับโอ้โหสวยมากนะครับ นี่เลย โหสีสันเข้มข้นมากครับคุณผู้ชม ร้านขายโบเกิงเบอร์เกอร์ฮะโอ้โหสวยงามมาก เดี๋ยวเราลองพาไปดูริมทะเลแล้วกันนะครับ อ๋อปกติแล้วเนี่ยเวลารีวิว ENB เนี่ยนะครับก็จะไม่พ้นริมทะเลหรอกฮะริมทะเลมันสวยหูสีสันมันดูดีจริงๆนะคุณผู้ชม นี่เห็นไหมครับโห สวยว่ะผมหมดคำจะพูดเลยมันสวยมากอ่ะENB ตัวนี้ผมน่าจะใช้ทำคลิปหลายคลิปเลยนะฮะเพราะว่ามันไม่ต้องลงอะไรมากเลยแล้วมันสวยนะครับเนี่ย frame rate ตอนนี้ผมวิ่งอยู่ที่190อ่ะตอนนี้ไป220กว่าแล้วฮะ frame rate วิ่งแตะ250แล้วโอ้โหไม่กินสเปคเครื่องด้วยฮะ For Low PC จริงๆตอนนี้ frame rate ผมวิ่งมา300แล้วนะครับ อ๋อ โคตรสวยอ่ะ นี่ครับคุณผู้ชมครับแล้วเก็บรายละเอียดได้ดีด้วยนะ ไม่เสียค่า setting เลยครับไม่ต้องปรับอะไรมากแค่เร่งสีสันให้ฉูดฉาดแค่นี้ตัวเกมก็สวยแบบไม่ต้องลง ENB อะไรให้มันเยอะแยะแล้วนะครับ เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมโอ้โหสวยว่ะเดี๋ยวผมขอเดินชมอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับดูว่าจะเก็บรายละเอียดตรงอื่นได้ดีกว่านี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับ โอ้นี่ผมวิ่งเล่นก่อน นี่ครับโอ้โหสีมันแบบสีมันสวยอะดูดิ โอ้โหสีมันเข้มมากครับคุณผู้ชม โอ้โหสีเข้มสวยงาม ดูสดมากๆนะครับโอ้โหเทียบกับบ้านผีสิงนี่ก็แบบหนังคนละม้วนเลยนะฮะเดี๋ยวเราลองมาดูครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าเกิดผมมี mod ดีๆอะไรเดี๋ยวผมก็จะเอามาแจกในคลิปหน้าแล้วกันเนาะแต่ว่าอันนี้ก็รีวิวเป็น ENB พาวๆไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเคอันนี้วิ่งไปข้างล่างได้ครับ โอ้โหทำซะสวยเลยนะ นี่ฮะแค่ไม่ต้องปรับอะไรมากครับดึง setting ให้สูงๆแค่นี้ก็เทพแล้วนะครับ โอเคครับผมสำหรับ ENB ตัวนี้เป็นประมาณนี้ครับผมเป็นยังไงคุณผู้ชมก็ลองโหลดแล้วไปลอง test กันดูนะครับแต่สำหรับผมนี่ผมถือว่าชื่นชอบมากเลยนะฮะคือมันเจ๋งกว่า ENB ที่ผมเคยรีวิวมาอีกนะครับคือไม่ต้องใช้อะไรเยอะเลยอะเร่งสีสันให้มันสวยงามแค่นี้ตัวเกมก็ดีแล้วนะฮะปกติแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบสีสันอะไรที่มันฉูดฉาดอยู่แล้วนะครับพอมาเจอ ENB ตัวนี้เนี่ยผมเลยบอกว่ามันสุดยอดมากครับไม่ต้องไป setting ค่าอะไรให้มากมายเลยครับสวยของมันเองอยู่แล้วโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงนี้ครับขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบคลิปครับและเดี๋ยวเราไว้เจอในวิดีโอตัวต่อไปครับวิดีโอนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ